สวัสดีครับ เอฟ ซี ลูกแพรวไรพรครับ โอ้ยแม่เฮาเฮ็ดของหวานแล้ว พวกน่ะบวชบ่อือ แม่นบ่แม่ แล้วแล้วบวชบ่อือแล้วแล้วแต่แล้วเช้าพุ่นครับ พูน มาเบิ่งอันนี้อีกที่นี่ โอ้ยขัดจนเหลี่ยมม่องครับ พวกน่ะ พวกน่ะ ว่าแม่นอยากหมูกระทะบ่บัดที่นี่ พวกน่ะ นั่งขัดอยู่จวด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  ไปหามาเด้อไอ้แพ้
หามาจากโลหาโลเด้อ
ไปเอามาเด้อหมูกระทะนั่นน่ะ
คนละ คนละโลคนละโล
ขัดตั้งสามหม้อน่ะเจ้าหามาเด้อจะหาโล
โลที่หกแต่กินมือรุ่น
เออ โลที่หกถ้ากินเมื่อรุ่นมานะ เออ
เอาน้ำบักตูมมานำ
น้ำบักตูมน้ำเด้อ คำสั่งจากอีแม่สุกเด้เนี่ย คำสั่งจากอีแม่สุกว่า เอาหมูหาโลโลที่หกไว้มือหลังแล้วก็น้ำบักตูมน้ำ ได้ยินบ่ล่ะคำสั่งจากอีแม่ ของหวานก็เฮ็ดแล้วเนี่ย ของหวานเฮ็ดเรียบร้อยแล้ว
เขาก็ไว้แต่กินสองถุงตัวสามคน
อืม เออก็ไปกินแช่เย็นบ่แม่
บ่ให้มัน จะเก่าเลย นี่เขาไว้สองอันมูนี่ก็จะไปให้พี่น้อง
อืม
ได้
โอ้มื้อนี้ฟ้าโล่งครับบ่มีขี้ฟ้ามีน้อยเดียว เขาว่ามื้อนี้ได้สิบห้าว่าพายุสิมาพะนะ เนี่ยฟ้าโล่งๆสิละ
มากบ่ล่ะลูก
ฟ้าโล่งๆสิละแม่นล่ะครับ ตกแรงมานี่จากมาแต่ทางสายขี้ฟ้า นะครับ
แองทักบาท
นี่แดดยามเช้าครับแดดยามเช้า
แองน้ำกินเกิน
เบิ่งเอารถครับพี่น้องแดดยามเช้านี่ครับนี่ เจ็ดโมงน้อยๆถึงแปดโมงนี่เบิ่งเอารถแดด เบิ่งเอาเด้อพี่น้องหน่อไม้ ควรนะมึงเอาหน่อไม้งามบ่ หน่อไม้ เพียอีกหมอหนึ่งแล้วคัดจนเกลี้ยง คัดหมอถ้าหมอขี้หมอมันดำหลายมันน่านสุก
แม่ตู้โคกลาง ลูกไปเอาไปแล้วเข้าไปเอา
ปิ้งปลาแห้งที่แม่
วิ่ง
ปิ้งแล้วหรอเปล่า
แล้ว
ปิ้งปลาอีหื้อตัวนี้กับปลาอีหื้อกับปลาหัวขาด
ไปนักเลง
อืมปลานักเลงปลาจิโก อืมปลาจิโก
คอยสิยากหม้อหนึ่งคอยก็
เอายาจังไหนนี่
คอยสิลองมันมันจะเป็นเหตุหอนเขาไปกินกันไหน เนี่ย
ยาอะไรที่แม่
คอยสิเฮ็ดไปกันเรา
บอกลองเบิ่ง
เจ้าบักหลอดบักหยังพวก มันก็มีอะไรเหลือง มันก็ก็ไม่ติด
ยาจังซี่ยาสมัยโบราณยาจังซี่ติแม่
จักแล้วบ่เคยยาเสียหรอกโบราณ
เอ้า
มาเฮ็ดโบใหม่
ยายังไงเนี่ย
สิยากลบ่หนึ่ง เจ้าเคยเห็นบ่เจ้าเห็นบ่
ก็สิ
วิธียาเจ้าเคยเห็นบ่นี่
เอาขี้ตมใส่
เอาพลาสติกหยอดใส่ไฟ มันได้บ่ล่ะแม่
อย่าไปขีนแล้ว
เดี๋ยวไปสิ
เจ้าไปเอาขีนเราเห็นอย่างนี้เนี่ยเราสิว่าเห็นน้ำเจ้าเนี่ยละมาเว้ากับข่อยข่อยยาบ่เป็น
เฮ็ดเบิ่งซื่อๆนี่ ได้ล่ะ
<laughs> เอาก็อยากเห็นเนาะบ่เคยเห็นวิธี
ยาเว้ายาอยู่ซื่อ
<laughs>
ซื่อๆ
อยู่ซื่อๆคือแขววังเทิงนี่บ่
เอาข้างไป
แล้วว่าเจ้า
ๆฮะ
แล้วหรอบ่
หมดผักหวานซืนขึ้นมาแล้ว
อืม
บ่ตายแล้วล่ะ นี่หาร้อยกูต้น
นี่เพิ่นแบ่งไว้เด้นี่
ไผแน่เนี่ย
ผู้ใดแน่ผู้ใดแน่เฮาไว้สองถุงสามถุงสองถุงกันที่เหลือก็ไปแจกพี่แจกน้องมันบางซี่
เขากินอยู่บ่เนี่ย
ก็แล้วแต่แล้ว
สองถุงนั่นล่ะเอาแยกไว้
เออ
ให้เพิ่นมาตัวเด้
เออ
หากิน
<laughs> ก็ให้นั่นละ โว้
แม่งวืน
คือวางสัน
วืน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 
อ๋อ
คือแม่พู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  แล้วแล้วที่ว่าไป
อืม โทรศัพท์อันนี้ดังดีดีแยบเจ้าบ่อยู่
แพงบ่
แม่น
เงินเขา
เงินจะตี
เงินสติ <laughs> เออ
ตีจะตีเงินจะตีลูกไว้
เอาออกเออไฟฉายใส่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 ได้บ่
ผู้ใดแน่ละแม่ เจ้าบ่ฮู้ ใช่ไหม
ฮะ
ผู้ใดแน่ล่ะ
เจ้าเจ้าเจ้า
เอาของหวานไปฝาก
หนึ่งสอง สามสี่โอเค
เอา
เอาของเข้าไปสองถุงก่อน
แม่น
ไม่ได้หลาย
โอ้ย
ไปฝากไปต้อน
ไปแลกใคร
อืม เอาบกม่วงดิไปให้แม่น้ำนั่นนี่
คือมามามา
นี่
ว่างไว้เอิญนั่นล่ะ
เออ
ไปกิน
ถ้าเราอยากลองเบิ่งว่ามันเป็นยังไงรสชาติบกม่วงอันนี้ แม่นบ่ ถ่ายอยู่นี่เด้อแม่อยู่นี่
แล้วคอยถึงเนี่ยจากพวกเรา
<laughs> อาบน้ำเลยก็ได้
แล้วที่ว่า ส่วนไม่เอาเลย
เนี่ยจะฝ่าว่าโอ้ไหวค่อยๆไปไปอักเอาผู้เดียวไป
จะเว้าเว้า ไว้ต้นได้อยู่นี่ อืม
เพิ่นว่าแต่ว่าเพิ่นว่าบ่แม่นเด้
นี่เนี่ย
สู่รูปต้นไผ่หมดสู่รูปต้นนี่โอ้ย
บ่
ถูกถือดีเอารูปต้นรูปงาไผ่หมดสู่งานะ
โอ้เสียนต่ำมือเลย
ถูกเลยล่ะ
<laughs> ขอบานจะเข้ากันแม่
เอาก็เป้าเงินหาที่บาทไปซื้อมามามันเนาะ
แถวเนี่ยจะขัดเพื่อนไหม โอ้ยเจ้าเจ้าเป็นคนเบา
ไปหาทิพย์เนี่ย
ไปยังไง
เออ
ใบพันบ่มีบ่เดี๋ยวนี้
แม่ไม่ได้ใช้
จอกเศร้าเศร้าเศร้า อยู่ไฮอยู่หน้าใส่ใบหาสิบกระจอก
เออ
บอกตัวเจ้าบอกขายทีมาอยู่นี่คอยบอกเจ้าแล้วเนาะ
เออ เขาจะซื้อเขาจะจ่ายเราหกแสนเจ็ดแสน
กินให้หมดตัวไปเลยหมดแล้วข้อยสิไปส่งเจ้าดอก
เออ เออ ไปรถผลเจ้า เขาจะเปิดประตูถ่า
หมดแล้วกินมาอยู่น้ำลูกแค่หมดแล้วก็คอยก็สิไปส่งเจ้า
อ่าถอย กดกดผมแป๊บถามแป๊บนึงผมบอก ส่งสิ่งบอกถามแป๊บนึงเด้อมันนะ
ไม่เดี๋ยว
ยืนหันนะ ฮะ ปึ๊บ หอดแล้ว เออ ไปแล้วเอาของหวาน กับบักม่วงแอปเปิลไปให้แม่สู้ มาแล้วนะครับพี่น้อง อันนี้เป็นร้าน ค้าประจำนะครับที่แม่สู้เฮา ก็ที่โทรไปหน้าเลยว่าขาดเหลือยังบ่ น้ำแข็งก็เมานี่ยังก็เมานี่ ครับขาดเหลือยังเมาอยู่นี่หมดนะครับ ไม่จำเป็นจะลงไปเยอะนะครับเพราะว่า ช่วงนี้มันช่วงโควิดนะครับผมก็บ่ลงไปนะครับ แค่เราไว้ลงไป ถ้าอยู่นี่นี่ล่ะคนมันหลาย นะครับ ยังล่ะ ถืออะไรออกมา คนน้อยลงไปได้แล้วครับ
บักม่วงอิหยังมาพันใหญ่ค่ะ
เนี่ยนะนี่บ่
เออแอปเปิลนี่ละ
นี่บ่ม่วงแอปเปิ้ลนะ
อืม
จ้ะ
หน่วยใหญ่ครับ
เอาเอาไปจ้ะ
แล้วหน่วยใหญ่
อืม
จ้ะ
หน่วยอิหยังมา
โกดส่วนเอา
มา
หน่วยไห้หน่วยเฮือน
หน่วยหน่วยใหญ่ให้ใหญ่ขึ้นจิ <laughs> เอาน้ำแข็งกันรถกันครับพี่น้อง ว่างนี่ก็ได้ อืม ผู้ใดมาอีก แม่เข้าไปหาอย่างนอกเขาเป็นหัน โอ้ยแม่หาหยังล่ะ
ปล่อยเบิ่งได้เด้อเดี๋ยวไปหลายเป็นร่มค่าหันเด้อ โอ้ย
คือบ่เห็นล่ะ คือมิดซีรีส์แต่แม่
ตายเดี๋ยวนี้เป็นร่มได้เดี๋ยวนี้
บ่เห็นบ่ได้ยินหอดเสียงเฮ้ย
อยู่พุ่น
ฟังพุ่นบ่ อ๋อ โอ้สอดพี่ตัว
ว่าถ้าเสีย ว่าถ้าเสียที่อยู่หัวป่า
<laughs>
โอ้ยโอ้ ไปแล้วโอ้ยพ่อพ่อ ทางพ่อแล้ว พวกพวกแขนพอหางข้างมือคุณนั่งอยู่นะ พอคนแม่พวก
โคตรพ่อโคตรแม่ของมอง
คน
แม่สวัสดีครับ
มาลูกน้ำกันเว้ย
มา มา
คนหาอยู่หน้าก็มีมาเนี่ย
เอาขอใส่เอาไข่ไปต้มเพื่อกินแล้วว่า
เออเดี๋ยวจะมากัน
บอกแล้วมึงเพื่อนว่า
ครับครับครับ
ไปแล้วโอ้ยคุณหากันนะ
<laughs> ว่าจะว่าสีเบ้าก็เบ้าดิ
เออผู้ที่เบ้ากับเบ้ายืมแขนเลยผู้ได้เดียวเนี่ย ยืมแขนเลยผู้ได้เดียวเนี่ยโอ้ยนอนคน
เออ ผู้อยากเบ้าก็อยากเบ้า
อยากเบ้าก็อยากเบ้าครับอยากเบ้าเนี่ยครับคน
ยังไงล่ะ
เนี่ยอีกละ ไปอ้อม
โอ้ออมเนี่ย
เดี๋ยวเบิ่งก่อนเอ้าลืมอีก
นี่ยังล่ะ
ยา ยาแก้หอนไหน
อ๋อ มีป่ะ
บ่
ไปขนาด
โอ้ย
แซ่กันอยู่นี่เนาะเอ้ยเจ้าก็เลย อ๋อ หยอดน้ำมันก่อนบ่โอ้ เออเลยเว้ย
ละสิปากกาพะนะ
พระเจ้ามาสิทธิ์ปากกา
อืม
เจ้าสิยืนตากแดดไว้บ่ล่ะหมานบ่ถามดู
อย่าถาม
<laughs> ได้จักโตแล้ว
ได้ปะนะ โอ้ยได้พอ
พุ่นพุ่นพุ่นยืนอยู่ฟังพุ่นตรงปงเต็งเมงอยู่สามสี่คน
แมนแมน
โอ้มาสิทธิ์ปากกาตัวนี้
ปากกาปะนะ ถ้าเบิ่งสิปวดมาบ้านนะคันหัวผู้หนึ่งได้ผู้หนึ่ง
ลังมาลื่นๆบ่
งานเท่ากับขายก๋วยเตี๋ยวตัวบัด
พะยัง เขาบ่ต้องบ่สิทธิ์ปากกาเขานั่งใครตัวเจ็บบ่ครับนี่บ่
เออให้ยาสูเฮ็ดก๋วยเตี๋ยวขายคือมือนั่นไหมื
อ ม
ก๋วยเตี๋ยวขายกับของหวานเฮามาหายางขายแบบถุงละสิบบาทสิบบาทสิบบาท
อ๋อ โอ้แม่นเด้เนาะ
ปากกาแลกของหวาน
<laughs>
ปากกาแลกของหวานกันเลยเด้อครับเด้อแลกกะแลกขายกะขาย
เออ อืมแม่นตัว
ปากกาเด้อปากกาโอ้โหบ่แม่นของหวานครับ
เด้อ
บ่ได้สิปากกาได้มาแลกนี่มุมจังซี่แม่จานนี่ไหม
แม่นเวิ้งจะพอเวิ้งนี่เป็นร้อยไร่เนาะ
นี่บ่
แม่น
โอ้ยบ่หน่อยนะครับ
สมมติมองสานี่รวมทั้งเบิดโอ้ยมันสองร้อยสามร้อยไร่พุ่นแล้ว
บ่ว่าถึงมันว่าทันไก่โค้งเฮาดินี่
บ่บ่ทันได้ขุดคุ้งพุ่นพุ่น
นั่นเจ้าเห็นกุ้งซ้ำสาอยู่ซั่นแล้วว่าคั่นนั่นน่ะกุ้งซ้ำสานั่นหัวก็โค้งกุ้งนี่ได้กุ้งซ้ำสานั่น
อ่านป้ายก็ได้ป้ายอันมันสิมีบอกอยู่ว่าเนื้อที่จักไรจักไร มันสิมีป้ายบอกอยู่
เดี๋ยวถามพ่อชัยกันนะ
อืม
กูเขาเจ้า
อ่าน
เสียดายแต่แต่มางวดนั้นมันหาเขาเจ้าหาหม่องทิมดินบ่ได้โอ้ยพ่ออีแม่เสียดาย
แม่ โอ้ยจอดเด็ดดอกคาจักบาทเลยนะ
โอ้ยเยี่ยมมันรถรถเนี่ยมันสิว่าโอ้ย
ขอให้เด้อเออเจ็บมาโลดตัว
อืม
เออก็คือเขาไปรักน้องใหม่เจ้าละ
เดี๋ยวขอหน่อยเด้อที
ขอให้เด้อเออเก็บมาโลดน่ะซับมาโลดตัว
ทำไมครับ
เอา โหลดอยู่อยู่
อยู่อยู่โอ้ติดแอร์ตัวนี้
บาดโธ่บ่ธรรมดาตัวนี้
ว่าบ่อยากไปไสเด้อ
เสียงหน้าติดแอร์มันตัวนี้
เออ
โอ้
อ๋อ
ปาดไอ้แพ้ บ่ธรรมดาตัวนี้
ปกตินี่
เสียงหน้าติดแอร์ตัวนี้
เราไปที่เบ็ดวัดละฮอน
โอ้โห
ป้า
พวกน่ะ
เออ
เสียงหน้าติดแอร์ได้พี่น้อง
เออ เออ ตาย
พี่พ่อเขาอยู่บ่ล่ะ เออ ขอบอกหน้าเด้อพ่อเออยิบรถ
เอา ไป
เห็นไหมนึง ขอบอกหน้าเด้อพ่อยิบรถ ไป
โอ้ยรถเราอยู่อยู่เลยเหรอ
แม่นนั่นไปใส่
โอ้กินปลาพออยู่
หอปีกอับอยู่ โอ้สะออนบักเขียบตัวนี้พี่น้อง พวกนั้นมันดกคัก บักเขียบดกหลาย ไปเขาหน้าเฮาทีเนี่ย